สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ลูกรีวิว อี พี หนึ่งร้อยสิบห้ากลับมาแล้วค่ะ
เย้ เหมือนเราห่างหายมาประมาณสักสองอาทิตย์ได้นะคะ
หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้ทำเนาะ
หนึ่งอาทิตย์เอาแค่อาทิตย์เดียวนะอ่า
แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก่อนหน้านั้นเป็นคุณแม่ไลฟ์
อ่าใช่ใช่
กับทางรถโดนใจ
เออเพราะว่านี่คนคนนี้เขาภารกิจเยอะนิดนึงช่วงนี้หาหาตัวยากหาตัวยาก
ค่ะ <laughs> อ่ะ
นะวันนี้เราจะมาทำมารีวิวรถที่ตอนนี้เยอะคือถือว่าเยอะที่สุดในบริษัทเราเลยนะนะคะตอนณตอนนี้นะคะก็คือรถตู้ถ้าเรามายืนตรงเนี่ยรู้เลยว่าเป็นรถตู้
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ซึ่งมันแบบดูดิคะสุดลูกหูลูกตา ซึ่งยังไม่ได้มีแค่นี้ มีอีกเยอะมาก
อ่า มีอีกเยอะมากบอกเลยว่าตอนนี้นะคะเป็นสต็อกรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ ตอนนี้เราเคลมได้เลยว่าเรามีมากกว่า แปดสิบ คันแล้วนะคะ
มากกว่า แปดสิบ คันแน่นอน ดีไม่ดีไม่ใช่แค่มีนบุรีด้วยนะ คุณแม่ว่าอาจจะอาจจะทั้งประเทศก็ได้ที่เรามีประมาณเนี่ยประมาณ
ค่ะ
แปดสิบ กว่าคันนะคะ ก็มีมีหลายสภาพมาก
แล้วกำลังขยายเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตรงนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่คนกำลังตามหาจริงๆ
อ่า
ด้วยความที่ประเทศก็เพิ่งเปิดเนาะคนก็เริ่มกลับมาท่องเที่ยวเป็นรถที่ทุกคนกำลังตามหาแล้วของเราคัดเกรดสุดๆเนาะคุณแม่อยากให้พามาดูมากเลยว่ารถตู้ที่เราไม่ช้ำเลย
ถูก ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็คือมีมีหลายแบบ อ่า มีหลายแบบ
ค่ะ
มีแบบเบาะสี่แถว เบาะสามแถว เบาะ เบาะเอ่อผ้าเบาะหนัง อะไรยังไงมีหมดทุกแบบก็คือขอให้โทรเข้ามาก็
มีทุกแบบมีทุกแบบ
แปดสิบกว่าคันนะคิดง่ายๆ
อืม
นะคะ อาจจะเราจะลองให้ดูแบบสักเป็นแบบคันๆไปไหมคะว่าอะไรยังไง เพราะว่าจริงๆราคามันใกล้เคียงมาก
ได้เลย
เพราะว่ามันเป็นรถเขาเรียกว่าปลดปลดระวางปลดระวางของบริษัทนะคะ
พร้อมๆกัน
ก็เขาจะมีล็อตล็อตอย่างเงี้ยล็อตปีสิบเจ็ดเอ่อเขาก็แบบโละขายออกมาล็อตล็อตปีสิบแปดก็เอาขายมาเป็นล็อตๆนะคะ
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่ารถที่เอามาเนี่ยเขาเช็คสภาพทุกระยะอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพเรื่องอะไรเพราะเราจะพูดเยอะเกินไป
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูด้วยจะได้ไม่เบื่อ
อ่ะเดี๋ยวเริ่มที่คันนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะคันนี้นะคะ ปีสองพันเท่าไหร่นะคะลูกเนี่ย ตาไม่ค่อยจะดีปีสองพันสิบแปดอ่ะ
ปีสองพันสิบแปด ค่ะปีสองพันสิบแปดนะ คันนี้ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ
แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน
ได้เครื่องสามจุด ได้เครื่องสามจุดศูนย์ นะคะ
อือฮึ
ระยะการใช้งานก็ไม่ได้เยอะเลยนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน สำหรับรถตู้นี่ถือว่าใช้น้อยมากๆนะคะ
หนูลองเปิดให้ดูภายในก่อนสักคันหนึ่งไหมคือคุณแม่อยากให้แบบว่าปีสิบแปดลองเปิดให้ดูปีสิบเจ็ดลองเปิดให้ดูเป็นเบาะสามแถวรูปรูปลักษณ์เป็นยังไงเบาะสี่แถวรูปยังไงอะไรเงี้ย
อ่ะได้ค่ะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่พาเข้ามาดูกัน
ก็สำเพราะว่ามันก็ต้องดูเนาะสำหรับคนใช้งานสามแถวด้วยความมันก็จะนั่งสบายเก็บของได้เยอะหน่อย
คือ อืมโอ้โห โอ้โห โหคันนี้ถือว่าเนี้ยบมากนะคะคันนี้เขาเรียกว่าเบาะหนังใหญ่เนาะ
ค่ะได้เป็นเบาะหนังนะ ค่ะ
อ่าเบาะหนังใหญ่สามแถวนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเบาะ วี ไอ พี ได้เหมือนกันนะลูก
อืม
อ่ามีเครื่องเสียงนะคะเนี่ยเป็นตัวเซอร์ราวอยู่นะคะเนี่ยตามจุดตามอะไรแอร์เออทุกอย่างเพดานแอร์อะไรได้หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คันนี้จะบอกอย่างหนึ่งมันมีจอด้วยเห็นไหมคะปกติบางทีเราก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะคะพวกมีจอมีอะไรพวกเนี้ยนะคะ
ใช่เลย ขออนุญาตนะคะต้องอันนี้ก่อน
อ่าเป็นป่ะน่ะเพราะว่ารถตู้เราก็ไม่ค่อยได้เปิดดูสักเท่าไหร่อืม
ฮึบต้องนี้ก่อนวุบ
อ่ามีจอมีอะไรก็คือไปเอาไปแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยได้นะคะเนี่ยมีจอมีอะไรให้นะคะ
ค่ะ
อืมระบบแอร์ได้แล้วก็
จอสิบห้านิ้ว
เบาะเบอะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ด้วยความที่เออมันแน่นมันมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เบาะพวกพื้นพวกอะไรยังไงเขาก็ปูมาให้อย่างดีนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
อ่าเป็นพื้นยางพื้นอะไรปูให้อย่างดี
ก็ คันนี้เนาะแปดแสนสองหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
ได้รถเดิมๆ ไม่เคยชนหนัก
ค่ะ
ไม่เคยจมน้ำ
ใช่
ไม่กรอไม้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้สภาพแบบนี้ไปเลย สวยๆกริบๆนะคะ
ค่ะ แล้วอันนี้ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะลูกปกติมันจะเป็นล้อกระทะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าแต่คันนี้เราได้เป็นล้อแม็กก็ถือว่า
เดี๋ยวตอนลงมาเดี๋ยวให้ดูเทียบอีกทีนึง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ว่าซ้ายขวาเอ้ยล้อธรรมดากับล้อที่เขาไปแต่งมาแล้วมัน
อืมว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าปีสองพันสิบแปด
มันเป็นยังไง
ไม่ได้มีแค่ราคาเท่าแปด แปดแสนสองหมื่นเก้าพันนะคะ
ค่ะ
ใครอยากได้ราคาเบาลงกว่านี้ก็มีรู้สึกมันจะมีอยู่เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าหรือเจ็ดหกเก้าอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
ก็คือมีหลายราคาก็คือเอ่อสนใจบอกว่าอยากได้ปี สิบแปด ก็ถามเข้ามาก็ได้ว่าเอ้ยปี
ค่ะ
สิบแปด มีราคาแบบไหนอะไรยังไงบ้างเพราะว่า
ก็ตัว commuter เนี่ยเรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ห้าแสนกว่าๆเลย
โอ้ มีแต่ห้าแสนกว่ารู้สึกจะเป็นปี สิบสี่ หรือปี สิบห้า เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะคันนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะโอ้ก็ใครอันนั้นใครรีบก็ได้เร็วไปก่อนเนาะราคาแบบนั้นอ่ะมาต่อที่คันถัดไปเลยค่ะ
ค่ะ อืมแล้ว
อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นเครื่องสามจุดศูนย์
อ๋อปีสองพันสิบเจ็ด อ่าโอเคงั้น
ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
อ่าหนูลองพาเขาเข้าไปดูหน่อย อันนี้ไม่
วิ่งไปแล้วหนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโลอ่ะ
ปี สองพันสิบเจ็ด จะบอกให้นะคะ มีไม้ตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสนนะคะ
ค่ะ
ไม้หลักหมื่นมีตั้งแต่ไม้หลักไม่กี่หมื่นนะคะ
เฮ้ย อันนี้เป็นสี่แถวแต่เป็นสี่แถวแบบแถวสุดท้ายพับเก็บได้
อืม ใช่ค่ะ ก็คือไอ้ตรงโน้นเดี๋ยวต้องให้พี่เขาไปดูด้านหลังด้วยว่ามันพับเก็บได้ยังไง
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาขึ้นหน่อย
อ่า ให้พี่เขาไปเปิดดูแล้วก็ให้ไปถ่ายดูข้างหลังนะคะ ว่ามันเก็บยังไง ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นรถที่พร้อมใช้ทุกอย่าง บางคนอาจจะอยากเอาไปรับส่งนักเรียน เอ่อ รับส่งพนักงานอะไรหรืออะไรยังไงประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ทำงานโรงงานรับส่งพนักงานหรืออะไรยังไง อ่า เฮ้ย อันนี้คุณแม่จะต้องให้พี่เขาไอ้นี่นะเนี่ย พี่เขาเอ่อ
อืม
ต้องให้พี่เบสน่ะแจ้งนะคะ ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีตรงนี้อยู่นะคะ ให้ทำให้เรียบร้อย เนี่ยเราก็พยายามมาดูดูด้วยกันพร้อมๆกันประมาณเนี้ย
ค่ะ
ก็คือเมื่อกี้เบาะเบาะปีสิบแปดเบาะหนังสามแถว
ค่ะ
เบาะ วี ไอพี
ต้อง
แต่พออันนี้ก็จะเป็นเบาะที่มันเป็นเบาะผ้า
เบาะผ้าสี่แถว
ราคามันก็จะเบาลงอีกนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ราคาเจ็ดสามเก้าซึ่งตอนนี้ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องสภาพเรื่องเครื่องการชนอะไรยังไงไม่มีแน่นอนนะคะด้านหน้า
ตรงนี้เรารับประกันนะคะ
หน้าเดิมอะไรเดิมหมดนะคะ ที่เราได้มาล็อตนี้ก็คือถือว่าถือว่ารถสวยมากล็อตเนี้ย
ถูกต้องค่ะ
ล็อตนี้ก็คือ
เฮ้ย วันนี้ได้รถหลากหลายนะ อันนี้เรามาเจอปี สองพันสิบห้า แล้ว
อ่าอันนี้เนี่ยที่ที่คุณแม่บอกว่าเพิ่งได้เข้ามาใหม่ปี สองพันสิบห้า
ค่ะ
ราคาอยู่ที่เออ
เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
เอ้ยไม่น่าจะใช่นะปี สองพันสิบห้า ทำไมมันราคาแรงจังอะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าทำไมมันถึงมันถึงต่างจากเพื่อน
อ๋อว่ามันทำไมมันราคาแรงอืม
คันนี้ก็ได้เครื่อง สามจุดศูนย์ เหมือนกันค่ะวิ่งไปประมาณ
เอ่อ
แสนสี่หมื่นโล
มาอยู่ที่เท่าไหร่คะลูก
แต่ว่าเท่าที่มอง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ
อืมหนูหนูหนูมาดูรถตู้ดิรถตู้อ่ะเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะลูก
ใช่ใช่ใช่
อ่าที่พี่เคยตอนแรกเราเคยมารีวิวเนาะว่าตอนแรกคิดว่าเครื่องมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเครื่องอยู่ข้างหน้า ตอนตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเราไปดูข้างหน้าสุด
อืม
ความจริงเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ เครื่องมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ปกตินี่ก็คือเครื่องเดิมสีเดิมหมดนะคะรถเราไม่ได้มีปกติที่ร้านพวกรถแต่งรถเราเราไม่เอาเอามาอยู่แล้ว ก็คือเป็นเครื่องเดิมสีเดิม
ค่ะ
เอ่อได้เป็นเบาะวี
ต้องอ่ะ
ไอ พี นะคะ
เบาะหนังได้กี่แถวคะ
ได้เป็นเบาะ อ่าได้เบาะหนังสามแถวนะคะ
อืม
ก็คือพวกสีพวกอะไรยังไงก็เข้ากับตัวรถหมด ได้เป็นออกออกสีเทาๆหน่อยๆนะคะ
ค่ะ
ถือว่าได้หมดแล้วก็มีสตูมีอะไรที่วางก้งวางแก้วอะไรครบหมดนะคะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็คือมีคนมาเปิดไว้ให้เราดูก่อนแล้วเผื่อมีคนอยากดู
อ่า เดี๋ยวขอคุณแม่ดูราคาในชีตเนี่ยหน่อยได้ไหมคะว่าปีสิบห้าจริงๆมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่าเผื่อเราอะไรยังไงนะคะ
ได้ค่ะ ก็ก็อย่างที่แจ้งไปเนาะมันมีราคาหลากหลายนะคะ
อืม
คือบางทีอาจจะแบบ เอ้ยทำไมปีสิบห้าทำไมถึงยังราคา
อันนี้อันนี้ไมล์เท่าไหร่อะไรยังไงได้แจ้งยังคะลูก
แสนไมล์แสนสี่หมื่นค่ะแจ้งแล้ว
ไมล์แสนสี่หมื่นปีสิบห้า
คือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยปีสองพันสิบห้าทำไมมันราคาเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันก็อยากให้ดูสภาพ
เจ็ดแสนเจ็ด เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าใช่ไหม
ให้ให้ดูสภาพรถก่อน เมื่อกี้เปิดโชว์เครื่องแล้วก็คือไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน แล้วก็ได้เบาะที่เขาแต่งมาแล้วเรียบร้อยด้วยใช่ไหมคะคุณแม่ได้เบาะหนัง
อืม ใช่ค่ะ
วีไอ พี นะคะ
โอเค
อ่ะมาต่อที่คันถัดไปเลยก็ได้ค่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้คนเขา
เออ ใช่
แนบขึ้นมาดีกว่าคุณแม่
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ อันนี้ Toyota Commuter นะคะ สามจุดศูนย์ ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ อาจจะเห็นเออเนี่ยเจ็ดห้าเก้า ปี สิบห้า อันนี้ปี สิบเจ็ด เจ็ดหกเก้า
อันนี้ใหม่ฮะ เท่าไหร่สองสองแสนห้า
เลขไมล์สองแสนห้า เนี่ย
อ๋อไอตัวนี้แหละ
เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะคะแบบ
ตัวนี้แหละที่คุณแม่บอกว่าโปรอยู่ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสามเก้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม โอเค
คือแต่ว่าก็คือเวลาเราตั้งราคาที่หนูบอกอ่ะ เราตั้งราคาที่สมเหตุสมผลนะลูก
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าระยะการใช้งานเยอะ
อืม
อ่าเราก็จะราคาถูกลงมาหน่อย
ให้ดูสภาพระยะการใช้งานเยอะดีกว่า
โอ้ เออ
ว่ามันเหมือน มันเหมือนไหม
เฮ้ย work มากเลยอะ
มันก็อยากจะบอกว่ารายละเอียดมันก็กริปนะ
ได้หมดเลยอะนะคะ
ค่ะ
นี่ขนาดว่าไมล์สองแสนห้านะคะ
อืม
ของรถตู้แล้วก็เพดงเพดานอะไรอยู่หนูสะอาดทุกอย่างหมดเลยนะคะ
สะอาดค่ะทางขึ้นทางลงไม่กรังนะ
อ่า ใช่ คันนี้รู้สึกคุณแม่จะโปรอยู่เจ็ด
ไม่ไม่มีอะไรเลย
เจ็ดสามเก้าเลยแหละ คือถูกที่สุดในตลาดจริงๆ คือกล้ารับประกันได้เลยว่าถูกที่สุดในตลาดจริงๆ
ราคานี้ถูกที่สุดแล้วนะคะ
อ่า ก็คือถึงบอกไงว่าตอนเนี้ยหลักๆเราก็จะมีปีสิบห้า ปีสิบเจ็ด ปีสิบแปดนะคะ
ค่ะ
ปีสิบเก้ารู้สึกจะมีน้อยอยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้ปลดประจำการออกมา
อืมอืมอืม
ปลดระวางออกมานะคะ ก็จะมีประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือรูปโฉมรูปอะไรมันก็จะใกล้เคียงกันไปหมด ก็คือปีสิบเจ็ดที่เคยบอกว่ามันไมล์เริ่มต้นตั้งแต่ไมล์หลักหมื่นจนถึงไมล์หลักแสนต้นแสนปลายนะคะสองแสนกว่า
ใช่ค่ะ อืม
ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ
อ่ะ มาดูคันนี้บ้างดีกว่า คันนี้ก็ปี สองพันสิบแปด นะคะ
อืม
ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน โลค่ะ
คันนี้เราลดไปเลยสักน่าจะเป็นห้าหมื่นได้ ลดจากป้ายประมาณห้าหมื่นได้คันนี้นะคะ
อืม
เหลือประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่เก้าอะไรประมาณเนี้ยก็คือ
คือแจ้งก่อนเลยว่าเรามีปรับราคากันเกือบตลอด เวลาลูกค้าโทรเข้ามาก็แจ้งได้เลยว่า
ใช่ ค่ะ
เฮ้ย มันมีราคาพิเศษให้ดูไหมคันนี้เพราะว่าตอนเนี้ยลดสูงสุดจากหน้าป้ายนะคะ
อ่า
ที่คุยกันก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปคือ ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วหรือเกือบครึ่งแสนเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับใครโทรเข้ามาก็ลองสอบถามกันเข้ามาอีกรอบนะว่าคัน คันนี้พอมีอะไรพิเศษให้ไหม เพราะว่าคุณแม่จัดให้ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องบอกไว้เลยว่ามันแปดสิบกว่าคันเนี่ย
อ่ะ
โอ้โห มันไม่
ค่ะ
คือมันมีทุกสภาพจริงๆอะแต่ว่าสภาพที่โดนไม่มีนะคะ ก็คือมีทุกสภาพ คืออาจจะใช้งานน้อย งานเยอะงานมากอะไรเงี้ย
ก็คือมีแต่ A
อ่า A กับ
กับอาร์
B
บี B บวกด้วย
อ่า อ่าใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่า B บวกจริงๆ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่มาดูรถที่ร้านเราก็แจ้งหมดเลยว่า
อืม
เฮ้ย รถสวยมาก พอมาดูจริงๆ
ใช่
รถสวยมาก รถสภาพดีมากนะคะ
อืมเนี่ยแบบเนี้ยก็ก็คือปีสิบเจ็ดไมล์เก้าหมื่นกว่าอะไรก็มีนะคะ
เก็บรายละเอียดครบ อ่าถูกต้อง
ราคาก็เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
ค่ะ
แต่
ใช้งานน้อยเราก็มี
อืมเราพยายามจะเน้นตลอดว่าเอ้ยปีสิบเจ็ดอย่างเงี้ยมันมีหลายแบบนะ
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวขอคุณแม่เปิดดูนิดนึงว่ามันเป็นเบาะแบบไหนปีสิบเจ็ดคันนี้ อืมปีสิบเจ็ดคันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะไอเบาะเบาะผ้าสี่แถวนะคะด้านหลังก็พับได้เหมือนเหมือนคันโน้นอ่ะโอเคสภาพภายในเหมือนกันเลย
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับเวลามันออกมาล็อตเดียวกันสังเกตไหมคะมันก็จะมันจะเหมือนเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็เพื่อความสบายใจเนาะเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยตรวจให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดใช่ไหมคุณแม่
ใช่
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญที่เราว่ามาเนี่ยเป็นบริษัทจากข้างนอกเนาะเราไม่ได้ตรวจแล้วก็เคลมกันเอง
อืม
ก็มั่นใจได้เลยอ่ะคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เหมือนกัน ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ค่ะ
ถ้าปีสิบ
ข้างในข้างในคุณแม่ดูเบาะข้างในแวบๆและเบาะหนังข้างในแวบๆแล้วนะคะว่าเป็นเบาะหนัง
อืม อ๋อนี่เขาเปิดให้เราดูอยู่
วี ไอ พีนะ
เออเบาะหนัง วี ไอ พี เฮ้ยสวยอ่ะ
คันนี้สวยมากค่ะ
คุณแม่ว่าล็อตล็อตเนี้ยสวย ล็อตนี้มันได้ได้จอด้วยปีสิบแปดล็อตนี้ถือว่าได้ได้จอได้อะไรมาให้เราหมดเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
เออก็คือแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
สตูแต่งลายไม้เรียบร้อยแล้ว
อ่าทุกอย่างดูดูสะอาดดูอะไรหมดเลยนะคะใครสนใจก็ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราพยายามเป็นศูนย์ที่สามารถที่จะตรวจสอบรถ
<chuckles>
เป็นศูนย์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับรถตู้เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่สนใจรถประเภทนี้ให้ได้เยอะที่สุดรถไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะเหมือนคันแรกนะขิงมันมีมันมีล้อแม็กล้ออะไรด้วย
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าเหมือนกันเลยเนาะ
ค่ะ
อืมก็คือคิดถึงนะถ้าถ้าจะซื้อรถตู้ก็คิดถึงเพชรยนต์นะ คุณแม่ว่ายังไงตอบโจทย์แน่นอน
ใช่ เรามีให้เรามีให้เลือกเยอะจริงๆ แล้วก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ซื้อไปก็แนะนำเพื่อนที่ต้องการใช้รถตู้มากับเราต่ออีก
ใช่ ถูกค่ะ
ก็คือตรงนี้รับประกันได้เลยว่าคุณภาพมันดีจริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วราคามันก็ถูกลงกว่าไปซื้อป้ายแดง
ราคา เชื่อได้ว่าตอนนี้เราทำราคาที่ถูกที่สุดในตลาดให้อยู่ณตอนนี้นะคะพยายามทำราคาที่ถูกที่สุดในตลาด
อยู่แล้ว ค่ะ อืม ใช่
เพื่อที่ว่าเอ่ออาจจะเราอาจจะช่วยคนที่เขาอยากมีอาชีพมีอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วเรื่องดอกเบี้ยรถตู้เราก็พยายามสู้เต็มที่นะคุณแม่
ถูก
ค่ะ
ดอกเบี้ยรถตู้ก็คือสองก็คือแล้วแต่สเปคลูกค้านะคะ
ค่ะ
บางทีอาจจะ สองจุดห้าเก้า สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเก้าเก้า
ใช่
ก็ลองสอบถามเข้ามา
เริ่มต้น สองจุดห้าเก้าแต่อยากจะบอกว่ารถตู้เริ่มต้น
อ่า
สองจุดห้าเก้า นี่คือถือว่าเป็นเรื่องที่
ใช่ค่ะ ถูกสุดๆใช่ค่ะถูกถูกที่สุดอะ
เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในตลาดรถมือสองนะคะ
ใช่ก็คือ อยากได้รถตู้คุณภาพดีแล้วก็ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยอะไรเงี้ยมาหาที่เราได้เลยนะคะยังไง
มาหาที่เรา ตรงนี้เราตอบตอบโจทย์แน่นอนสองจุดห้าเก้าเนาะ
ยังไงตอบโจทย์แน่นอน นะคะ
ที่อื่น ห้ากว่าๆนะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าอยากจะดูรถตู้อยากให้แวะมาที่เราอ่ะเพราะว่าตัวเลือกเยอะจริง
ค่ะ ค่ะ
นะคะตัวเลือกเยอะอยากได้ราคาประมาณไหนอยากผ่อนประมาณไหนอะไรก็สอบถามมาเข้ามานะคะแล้วก็ต่างจังหวัดหรืออะไรยังไงเราก็มีจัดส่งถึงที่ไม่สะดวกมาจัดที่นี่ก็เดี๋ยวเรา
ได้เลย ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่จัดไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ด้วยนะคะ
เฉลยเอ้ยคันนี้เขามีมีคนแอบมาเปิดให้
ค่ะ อ่าโอ้
ให้ดูนิดนึงข้างหน้า
เห็นไหมด้านหน้าเป็นแบบเนี้ย
ข้างหน้าเนาะ
ดูการทำ
ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ ตอนนั้นที่เราเปิดเครื่องอ้าวแล้วเครื่องอยู่ไหนอ่ะพาพาลูกค้าดูเครื่องไม่เป็น
<laughs> ค่ะ
อ่ะโอเคแย่มากเลย
นึก เนี่ยหนูลอง
เราสองคน
หนูลองดูสภาพมันดิคะเนี่ยเนี่ยการที่เดิมไม่เดิมเนี่ยเป็นไงอ่ารอยซีลเห็นไหมคะเนี่ยรอยซีลอะไรเนี่ยเขาเรียกทางมะพร้าวใช่ไหมที่ป๊าป๊าเคยสอน
<laughs> ใช่แท้ไม่แท้นี่ดูนี่ นี่น็อต ใช่ ใช่ก็ยังอยู่ตามร่องตามรอยของมันนะ
เออก็ยังอยู่
ไม่มีเปิดเปื้อนออกมาข้างๆ
อ่า
แบบไปป้ายเล่นนะ
ใช่ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านหมดเลยเห็นไหมคะเนี่ยไม่มีอะไรยังไงเลยเนี่ยพี่ก็ทำความสะอาดได้ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คือคือรถที่จอดโซนนี้ก็คือเป็นรถที่พร้อมขายนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวพี่เขาน่าจะถ่ายให้ดูตอนที่อยู่ตรงโรงตรงโรงสาม
เฮ้ย คันนี้ไม่อยากจะบอกนะ คันนี้วิ่งมาแค่หกหมื่นโลเองนะ
โอ้โหว่าแล้วทำไมมันกริบมากเลยอ่ะ
ปีสองพันสิบเจ็ด
อืม
ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เฮ้ย คัน คันนี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่าราคาไม่ได้โดดจากเพื่อนที่ราคาแสนกว่ามากด้วย แต่ว่าได้เลขไมล์น่ารัก
อืม อืม
ใช้งานน้อย
หลักหมื่นใช่ไหมคะรถ
ใช่ค่ะ หลักหมื่น
อืม โอเคเอ้ยเดี๋ยวเรา
อ่ะ เฮ้ย เคยมีคน feedback มาว่าตอนนี้แม่ลูกรีวิวเริ่มน่าเบื่อแล้ว เพราะอะไรรู้ปะ เพราะเราเซียนเกิน
อ่า
เราเริ่มไม่ทะเลาะกันเหมือน
เออ
อี พี แรกๆนะคะ
แต่ก่อนเราจะง้องแง้งกันตลอดเลย
<laughs> ใช่เขาชอบอย่างนั้น
เออ เออแต่ก่อนเราก็อะไรยังไงพูด
อุ้ย
พูดรุ่นผิดยี่ห้อผิดอะไรยังไงกันบ้างนะคะแต่ตอนนี้ก็คือขิงก็รีวิวมา
ค่ะ ค่ะ อืม
อี พี ตั้งร้อยกว่าแล้วเรื่องเรื่อง
อ่า มัน มันเริ่มเซียนแล้วลูกค้าหลายคนอาจจะ
อ่า
เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้แม่ลูกดูเข้าขากันดีแปลกๆอ๋อ
เออ
ทำงานเยอะนะคะ
ทำงานเยอะ
อ่ะ โอเค
ได้เดี๋ยวยังไงรถตู้นะคะเดี๋ยวจะเอ่อเขาน่าจะ
<laughs>
ให้พี่เขาถ่ายตรงที่เก็บของเราด้วยว่าเอ้ยมันมี่แปดสิบกว่าคันจริงไหมหรืออะไรยังไงอ่ะแล้วก็บอกไว้เลยว่ารถตู้ของเราอ่ะผ่านการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช ถูกต้องค่ะ ค่ะ ตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว
ตรวจสอบเอ่อแม้กระทั่งตอนซื้อเข้านะคะก็ก็ผ่านการตรวจเอ่อผ่านการคัดสรรคัดเลือกจากคนที่เขามืออาชีพจริงๆ
ค่ะ ใช
ในการซื้อรถเข้ามานะคะ
่ ค่ะเป็นสิบปีเนาะ
อ่าใช่เกินเกินสิบปีแล้วพี่ที่เป็นฝ่ายจัดซื้อของเรานะคะก็จะคัดแล้วคัดอีกนะคะว่าอะไรยังไงแล้วแล้วคุณแม่ก็พยายามตั้งราคาให้มันสมเหตุสมผลตั้งราคาให้ไม่ได้สูงเกินไปอาจจะอยู่ตั้งแต่ระดับถูกสุดจนถึงระดับกลางขึ้นอยู่กับสภาพแต่ไม่ได้สูงสุดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อรถตู้เพชรยนต์ตอบโจทย์แน่นอน
เลือกรถดูเป็นสิบปี ค่ะ ถูกต้องค่ะ เย
ไอ้อ่ะวัน้นี้เราสองคนพอแค่นี้ก่อนดีกว่า
อ่ะ โอเค อาจจะไม่ได้พาไปดูหมดนะคะ ตรงนี้
เออตรงนี้ตรงนี้
เพื่อความ อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะอะไรยังไงอ๋อมีสีขาวด้วยเหรอเออสีขาวไม่ค่อยได้มาไม่ค่อยได้มีด้วยอ่ะ
โอเค อ๋อ อ่า
เออแต่ไม่ได้ไม่ติดจองยังไม่รู้เนี่ย
สีขาวนะคะ กับคันนี้เนาะ
นี่เหรอ
รอปล่อยแล้วอ่ะ
เอ้ยคันนี้รอปล่อยแล้วอ่า แล้วก็มีสีขาวอยู่คันหนึ่งหลงมาละปีสองพันสิบเจ็ด
ราคาแปดสี่เก้า
นะคะ
เนาะ คันนี้
ใช่ได้เป็นเกียร์อะไรไม่รู้เนี่ย
น่าจะเป็นเกียร์ขออนุญาตดูเพื่อความชัวร์นะคะ เป็นเออ อ๋อ เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะเป็นเกียร์ออโต้
เป็นเกียร์ออโต้อ่าราคาอยู่ที่
แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเลขไมล์สองแสนต้นๆเนาะ
แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันซึ่งรถ อืมรถตู้บอกเลยว่าหาที่เป็นเกียร์ออโต้ยากมากเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูข้างในเป็นยังไงบ้างคะลูกเนี่ยดูซิอ๋ออันนี้ได้เบาะ
ใช่ใช่
วี ไอ พี เฮ้ยขิง
อืม
เบาะดูมันนั่งสบายมากเลยอ่ะ
อืมได้เบาะหนังโอ้ได้เบาะสีดำ
อ่า
ล้อไปกับข้างนอกที่เป็นสีขาวเอ้ยคันนี้สวยมากเลยนะคะสตูเขาก็เป็นดำดำสนิท
อืม ดูมันคลาสสิกดิ
ข้างในเป็นเทาเข้มเนาะ
เออเขาแต่งได้สวยได้ข้างในข้างนอกขาวข้างในออกดำ แล้วก็ดูที่วางแก้วอลังการงานสร้างมากขิง วางได้ทั้งหมดแปดแก้ว สุดยอด นะคะ
ค่ะ
ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ
อ่า
อืม
สวยค่ะสวยสวยสวย
สวยสวย เออสวยจริง หายากด้วยเอาเอาจริงเพราะว่าใครอยากได้สีขาวได้ได้เกียร์ออโต้ด้วยเนี่ยไม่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 ง่ายนะคะเอ๊ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่
อืม ราคาแปดสี่เก้านะคะแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่าโอเคได้เลยวันนี้เรายังไงต่อ
ค่ะ ได้เกียร์ออโต้ด้วย อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
อืมเพราะว่าจะให้พูดพูดพูดทั้งหมดแปดสิบกว่าคันก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่อ่าแต่จริงๆแล้วก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ยค่ะปีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะคะสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงก็ก็นี่กันเข้ามานะคะเพราะว่ามันเยอะจริงๆรถตู้เนี่ยมามาเมื่อไหร่เราก็จะอยู่
เพราะว่า อ่า ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือจอดได้แค่ประมาณนี้แหละแล้วเราก็จอดด้วยความเพื่อความสวยงามด้วยเนาะเราก็ไม่อยากแซมไป
อ่า
เราก็จะมีให้ดูแค่ประมาณนี้ก่อนแต่ว่าความจริงอ่ะมันมีอีกเยอะมากแบบที่คุณแม่แจ้งไปนะคะแปดสิบกว่าคันไม่ได้มีแค่
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
commuter ด้วยเนาะมีม่วงน้อยด้วยที่เป็น Hiace เนาะ
ที่เป็น Hiace ใช่ค่ะมีเวนจูรี่ก็มีด้วยตอนนี้นะคะก็มีแซมแซมเข้ามานะคะเอาวันนี้เราสองคนเอามาอยู่ใกล้ๆกันหน่อย
ค่ะ อืม อ่าโอเค อ่ะ อ่าวันนี้แม่ลูกรีวิว อี พี หนึ่งร้อยสิบห้าก็ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะเย้
เอา นี่เธอ นี่เธอ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย